สวัสดีค่ะ รถกระบะ Ford Ranger นะคะ คันนี้เป็นรถยนต์ปี ศูนย์สาม นะคะ ปี สี่หก ค่ะทุกท่าน ราคา หนึ่งแสนห้าพัน บาทนะคะ เป็นรุ่นของแคปเปิดได้ด้วยนะคะ เครื่องดี รถสีสวยนะคะ เดิมๆบางๆนะคะทุกท่าน ก็มีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยนะคะ สีสันรอบคันนะคะ ตามอายุการใช้งานตามกาลเวลากันเลยทีเดียวค่ะ พวงมาลัยเป็น power นะคะ แอร์เย็น ภาษีเต็ม ทรงสวย คัสซีสวย มาพร้อมกับล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด นะคะ ช่วงล่างก็แน่นๆเลยค่ะทุกท่าน ขับขี่ดีค่ะ ใช้งานปกติสมบูรณ์ดีนะคะ สวยทั้งภายนอกภายในนะคะทุกท่าน นี่เป็นสภาพของภายในนะคะ กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้าค่ะ แคปเปิดได้นะคะ สวยๆเลยค่ะทุกท่าน หนึ่งแสนห้าพัน บาทนะคะ Ford Ranger ทรงสวยสีสวยด้วยนะคะ เอกสารชุดโอนครบเลยค่ะ รถอยู่ที่จังหวัดพิจิตรนะคะ คันนี้ ท่านใดสนใจกำลังมองหาไปใช้งานอยู่นะคะ สามารถติดต่อโทรคุยกับผู้ขายได้นะคะ เบอร์ติดต่อแอดมินใส่ไว้ให้ใต้คลิปเรียบร้อยเลยค่ะทุกท่าน มีแอร์แบ็กด้วยนะคะ ยังอยู่แบบครบๆ ล้ออะไหล่มีนะคะทุกท่าน โทรนัดล่วงหน้าก่อนออกเดินทางนะคะ แต่ก็ขอแนะนำให้ไปดูไปทดลองขับด้วยตนเองนะคะ เพื่อประโยชน์แก่ตัวท่านเองค่ะ ไม่แนะนำการโอนมัดจำล่วงหน้านะคะสำหรับในวันนี้แอดมินต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะคะ ทุกท่านไว้พบกันใหม่ได้ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ